สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 25 นะคะ 25 เดือนกันยายนเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยแอดขอสรุปให้ก่อนนะคะ ให้ทุกท่านได้ดูว่างวดก่อนเข้าอะไรบ้างนะคะ บางท่านอาจจะลืม เพราะว่าหลายหวยเนาะหลายหวยหลายอันนี่ก็นานมาหลายวันแล้ว เราก็มาดูกันนะคะ มาดูกันเลย ผลหวยออกนะคะ 884706 นะคะ 884706 บนออก 706 นะคะ ล่างออก 47 ค่ะ มาดูนะคะ แอดให้ดับ 9 นะคะ ก็โว้วรอดแบบหวุดหวิดเลยค่ะ 9 ดับอยู่สนิทนะคะ 9 ดับอยู่สนิทเลย เบิ้ลก็ไม่มานะคะ เพราะว่าจับไม่ได้เบิ้ลเนาะสำหรับสูตรหลักของเราสูตรรองก็เอาไว้เปรียบเทียบกันดูนะคะ ใครที่ชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะ ส่วนตัวแอดก็ไปสูตรหลักนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมี 578 3469 นะคะ 578 3469 ตารางเข้า 47 นะคะ เข้า 47 สูตรรองเนาะ สูตรรองเข้าตัวเด่น 67 นะคะ ตัววิ่งลูดเข้าไปที่ 6 นะคะ ตัววิ่งลูดเข้าไปที่ 6 แอดเจาะเข้านะคะสำหรับสูตรรองก็เจาะเข้าเช่นเดียวกันนะคะ เข้าไปที่ 74 สูตรหลักก็เข้าไปที่ 74 เช่นเดียวกันนะคะ 3 ตัวเราไม่แตกนะคะ 3 ตัวเราในตารางมีทุกตัวเลยค่ะ ที่หวยออกอะค่ะ 8 8 4 7 6 เนาะ น่าจะเอา0ไปไว้นู่น เอาไปไว้ตรง 8 นู่นค่ะ ไม่งั้นเราแตกเราอาจจะได้ 4 7 6 ก็เป็นไปได้ งวดนี้แหละจะพาแตก 3 ตัวตรงนะคะ เอ้ามาดูกันนะคะ สูตรแอดก็ไม่ไปไหนนะคะ หวยออกอยู่ไม่กี่ตัวเนาะ 72 73 74 เท่านั้น แล้วจะให้สูตรมันไปไหน แอดไม่ได้เปิดไฟสีส้มนะคะอันนี้แต่ว่าสมุดมันสีเหลือง สงสัยต้องได้เปลี่ยนหลอดไฟสีเหลืองละ เอาสีขาวมาใส่แทนนะคะ จะได้สว่าง ไฟดวงเดียวมันไม่พอค่ะ หรือว่าแอดตาไม่ดี เอามาเข้าเรื่องหวยกันนะคะขออภัยค่ะ วันจันทร์นะคะวันจันทร์หวยลาวพัฒนาของเรานะคะงวดประจำวันที่25นะคะเด่นแอดยังอยู่ที่345นะคะ345วิ่งรูด34นะคะ ถือว่าต่ำๆมาทางหลักต่ำเลยนะตัวเจาะของแอดก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือจะแตก3ตัวงวดนี้ละค่ะ วิ่งรูดนะคะแอดให้ไปที่34อยู่แล้วนะคะแอดจะให้ตัวหน้านะคะใครชอบ45ไป45สูตรใครตรงกับ35ไป35ค่ะ ตัวเจาะนะคะตัวเจาะแอดจะให้ เด่นทั้ง3ตัวเลยนะคะก็จะเป็นตัวเจาะก็จะเป็น36 37 38 46 47แล้วก็48นะคะ56 57 58ก็คือเอา5มาลงมาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใครจะไปตามวิ่งรูด3 4เลยนะคะก็เอา3เอา4ได้เลยค่ะก็จะเป็น36 37 38 46 47 48นะคะถ้าใครจะตัด5ทิ้งเนาะ มาดูในตารางของเรานะคะในตารางของเรามี3 5 7 4 6 9 8นะคะ3 5 7 4 6 9 8 9 5 8 9 5 6 9 3 8 9 3 6นะคะ7 5 8 7 5 6 7 3 8 7 3 6หวยสวยจังเลยค่ะ736นี่ก็ถือว่า ท้าทายแอดเหลือเกินเนาะไม่ออกสักทีนะคะ เฉียดไปเฉียดมาเฉียดตลอดเลยค่ะ มาดูกันนะคะในตารางแอดถ้าตารางมันถ้าในตารางนี้เข้านะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า2ตัวข้างหลังนี้เนาะ ถ้าตารางนี้เข้านะคะมันจะเข้าอย่างเงี้ยค่ะ36 38 56 58นะคะ9ถ้าแอดจับถูกนะคะ93 73 95 75นะคะตัวข้ามฟากจะเป็น96 76 98 78ประมาณนี้นะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือตัวในตารางเนาะ ตัวในตารางถือว่ามาเลขเรียงเลยนะคะนี่756 758โอ้ย958สวย เอามาดูนะคะที่แอดติ๊กให้ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะพอรู้เนาะว่าแอดเป็นนักแปลงเลขนะคะ มันจะแปลงเป็นเลขหามทันทีเหมือนที่แอดทำให้ดูนะคะก็จะเป็น6 6 3 9 9 3 3 3 6 3 3 9นะคะถ้าตัวนี้ถ้าใครชอบหามนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้แอดอธิบายให้ฟังเนาะ956นะคะ956มันจะแปลงได้เป็น995 665แล้วก็556 559ค่ะอันนี้เป็นวิธีแปลงเลขหามนะคะนี่เลขอะไรนะ69เนี่ยค่ะ แต่ถ้าใครจะไปอย่างนี้เลยก็ไปได้ค่ะเลือกคู่ที่ตัวเองชอบค่ะช่วงนี้3ตัวถือว่าเข้ายากนะคะ ถือว่าเข้ายากเลย3ตัวช่วงนี้ หวยลาวพัฒนาเนาะ อะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ ทุกหวยแหละเอามาดูเลขดับของเรานะคะเลขดับ อ้อดูสูตรรองก่อนนะคะ สูตรรองนะคะทุกคน เลขงวดนี้น่ากลัวเนาะสูตรรองดันไปตรงกับตัวที่เอามาประกบคู่ค่ะ678นะคะ สูตรรองเนี่ยเด่น678วิ่งรูดนะคะ67ตัวเจาะ60 61 62 70 71 72 80 81 82ตัวเด่นตัววิ่งรูด ไม่ชนค่ะงวดนี้ ไม่ชนนะคะมีโอกาสเป็นไปได้2ทาง อันนี้ตามที่วิเคราะห์กันเนาะตามที่เราวิเคราะห์กันตรงๆเลยก็คือต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดนะคะ เพราะว่าตัวประกบโอเคอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้ตัวเด่นมัน678อันนั้นตัวเด่น345นะคะตัวประกบเป็น678เอาเราก็ต้องรอดูละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แต่อันนี้เป็นสูตรเปรียบเทียบนะคะมางวดนี้ไม่ชนค่ะปกติจะชนตัว2ตัวนะคะแต่งวดนี้ไม่ชนเลยนะคะพิจารณากันเด้อใครจะไปยังไงก็วันแรกนะคะวันแรกก็คือดูแนวทางหวยก่อนนะคะ ถ้าชอบก็พิจารณากันดูเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางค่ะ ประกอบการตัดสินใจหลายๆทาง แอดก็ชอบดูเด้ ชอบสูตรนู้นสูตรนี้ได้แอดชอบเนาะ เอามาดูกันค่ะมาดูแอดอธิบายจะได้ไม่พลาดนะคะไฟสีขาวแอดจิ้มหน้าจอคงไม่เป็นไรเนาะถึงแอดกลัวมันไม่ชัดค่ะ มาดูกันนะคะเลขดับของเรานะคะงวดวันจันทร์ที่25นะคะงวดวันจันทร์ที่25ให้ไปที่ดับ6ทุกคน ให้ไปที่ดับ6นะคะงวดนี้ เอาแล้วไงคะ6กับ9งวดก่อนเนาะให้ไปที่ดับ9ดับอยู่นะคะ แต่งวดนี้ดับ6มันจะดับอยู่ไหมนะคะเพราะว่า6ก็ถือว่าเป็นเลขที่มาแรงนะคะช่วงนี้นะคะ6แทบจะครองเมืองแล้วค่ะ ถึงจะมีเลขอื่นมาเสริมนะคะแต่ก็ไม่ทิ้ง6ไม่ทิ้ง9แต่9นี่ก็ยังจะซอฟกว่า6อยู่นะคะ โอ้พูดถึงนางไม่ได้เนาะห้ามถามหาเขาบอก เอาก็ถามหา9แล้วพอดับ6มันดับเนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะทุกคนลูกกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนแต่แอดก็คือทำให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะเราดับอยู่1 2 3 4 5งวดติดนะคะ5งวดติดที่ยังไม่หลุดเลยนะคะแต่ที่จริงมันต้องหลุดตั้งแต่งวดนี้แล้วนะคะแต่ไม่หลุดก็ดีค่ะดีค่ะถือว่าดีเลยขอให้ดับอยู่นะคะ ขอให้สูตรรันดี เดินดีเลยก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ9งวดแอดหลุดไป2งวดนะคะดับไม่อยู่ไป2งวดดับอยู่7งวดนะคะ งวดนี้ก็อันตรายแล้วล่ะค่ะอันตรายแอดเพิ่งสังเกตนะคะทุกคน นี่แอดเพิ่งสังเกตนะคะนี่09ใช่ไหมคะงวดก่อนนี่เนาะแอดให้ดับ9นะคะอันนี้ดับ0แล้วมันก็ออก06นะคะ หวยงวดนี้จะไม่ใช่096บ่ทุกคน เรียงกันลงมาอย่างนี้เลยค่ะนี่096เนาะ รู้ปะ จักแล้วเนาะให้ดับ9มันยังออก09เอ้ย06เนี่ยค่ะ ออกนี่ดีเลยค่ะ แอดก็พูดไปงั้นแหละ ก็ขอให้มันมาตัวที่เราเล่นนะคะ96จริงได้96ก็ต้องมาประกบกับ34นะคะถ้าจะมาก็ แต่ว่างวดนี้ดับ9ค่ะเอ้ยดับ6ค่ะ <laughs> ขออภัยนะคะเอาไปพิจารณากันดูเนาะเราไปดูหน้าหลักกัน อยู่ ที่การตัดสินใจเด้ออันนี้ก็เลขธูปค่ะ421นะคะ421 421เลขสวยได้เลขพี่น้อง21หวยออกบ่อยอยู่นะคะ21 421นะคะแอดก็แปลงเป็น4427นะคะแอดก็แปลงเป็น427บางอารมณ์ก็ใส่420ไปด้วยนะคะแทนค่าค่ะแทนค่า แต่ยังว่าเนาะยิ่งหลายตัวยิ่งเยอะค่ะ เอาจัดดูค่ะ ถ้าไม่ชอบในตาราง 8 ชุดที่แอดจับให้จับเองได้เลยค่ะ เผื่อฟุกนะคะ เผื่อฟุก 3 ตัวนะคะ อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ เผื่อดวงมาค่ะ 356 แอดมีไหม 356 ก็สวยด้วยนี่ 356 468 อู้วันนี้เราแตก 268 กันเนาะ โอ้ย สาธุ แตกให้เหมือนฮานอยหน่อยเถอะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้สูตรเข้า ขอให้แตก 3 ตัวตรง ขอให้ดับอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เลขดับ ก็ขอให้โชคดีพรุ่งนี้ แตก 3 ตัวตรงทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเด้อ สวัสดีค่ะ